แม่สู
ไผ บ่รู้บ่ได้ติดตาม
โอ
โอ้
โอละนอ จังว่าเหลืองเอ้ยเหลืองเจ้าผู้เหลืองใบแก่จังว่าบุญสู้เอ้ยยันแต่เจ้าบ่แน่คือความ เบา โอ ละนอ นวลนวล เอ้ย แม่นว่าเด้อนายคันทุกท่านเคยผ่านสังคม ทุกท่านเคยผ่านสังคมเคยอบรมศึกษาว่าทำพระองค์โกโสนอนละแม่โสในทางศีลหากเป็นเวลาหลายเส้นก็ยังบ่เห็นละบอนแจ้งแสงฟ้าสว่างตาจิตใจคนแห่งสาคลาลอยถอยหลังเบาน้ำบทศีลธรรมผู้หำฮอนมีหน่อยจิตใจคนมันคอยบ่คือกันแต่เข้าก่อนขอโทษน้ำผู้เฒ่ากับผมเบาเก่ามาศาสดาองค์ลำปะโคดมออกบวชเทวทัตญาติแย่งปองขาบ่เศร้าครั้งนั้นเดยก็เลยละไปหลอกล่อพระอาศาสตร์สัตตูให้ขาองค์ลาซาพอคิงข้าวนั้นมาทำมาลวงล่อไปสอพอลอยสองให้ขาพ่อเจ้าของกระจังสะเบยลาดขึ้นเป็นเจ้านางแทนแม่เอ้ยแม่ฟังแต่คำหลอกล่อแม่เอ้ยแม่ฟังแต่คำหลอกล่อทางทานเทวทัตทรมานหลายเดือนก็จังนี่ตายข้าวนั้นจังว่าบาคานเท้าก็เลยเอามืดแลน ก็จังว่าบาข้านเท้าก็เลยเอามีดแล้วเกลือมาเอือบไว้พระองค์เจ้าสันสายไฟนั่นละไฟว่าพาบาทเจ้าอาสาศัตรูมีบุตรชายเกิดมาเข้านั้นก็พอแต่มองเห็นหน้าบุตรตากีนอดพอก็เลยรอบ่ได้พระองค์เจ้าย่างไปหอดใกล้ๆในระหว่างกงเล็กพอเลยมรณะตายบ่คืนของในเสียใจจนลมเป็นลมแขนอังอาสจันละเงิดงอปองขาพอตายมีนั่นแล้วมีแต่เหลืองโหดไล่เขียนใส่ลานถ้ำออกใส่หนังมาดำทรงโยมพี่บานไว้ไผสนใจบ่ทันพอล้อฟังอาบาทสิบาที่วทัดสิขาพระองค์เจ้าต่อไปมันนั่นแล้วมันเลยขามป่าไม้เดินไต่หินพาเกิงเอาหินเสลาใส่องค์พุทโธซ้ำทำนั้นแล้วทำให้โลหิตซ้ำน้ำตีนนิดหน่อยเลือดบ่พอหยาดย้อยเพียงซ้ำกำดำแผ่นดินยะนี่ละเหม็นอีกซ้ำเอาทานเทวทัตเด้อยายเด้อลงไปในอเวจีคัดบอนี่เปลวไฟหอนจังว่าตอนนี้ลองรอไปสอพอลอยสองพระองค์สอแรงไว้ไผพอให้อ่านเอา มันนั่นแล้วมันเป็นเรื่องแต่เข้าเท่าแก่ให้ควรคิด เด้อยายเด้อสุภาษิตทางธรรมให้หำฮอนตอนนี้ ทำความดีเอาไว้อย่าสอพ่อปากหมอยาเป็นคนหลอกล่อมาทำให้เสื่อมเสียสีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา